สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องประมาณห้าโมงเนาะ อันนี้ก็มื้อนี้ก็ฝนตกแห้งเลยพี่น้องเลยมากับหมู่ว่าอันสิไปเบิ่งพ่อเฒ่านั่นแหละว่าเราเป็นอะไรเนาะฝนตกแห้งว่า บางทีฝนเราอยู่แถวนั้นก็สิไปซอยนะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดตอกเฮ็ดตูบนี่แหละมากับเพิ่นนี่แหละมา มาซอยเรืออะไรพี่น้อง จิตใจอยากซอยนะพี่น้อง ว่าจะอีต้นลาวเนาะว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนะพี่น้อง เราติดตามเบิ่งเนาะเพิ่นจะยังอยู่หม่องเก่าบ่พี่น้อง เป็นไดบ่เฒ่า
ดู
เปียกบ่
เปียก
โอ้เปียกเนาะ
หนาว
หนาวไปใต้ต้นเด้ แล้วสิมาเบิ่งเฮาสิมาตอกอันนั้นให้เจ้า
ฮะ
สิไปตอกอัน เถียงให้เจ้าอยู่ ไปนอนไปนอนเมื่อคืนบ่ หนาว
หนาว
เพิ่นว่าเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ย เต้ๆก็คิดในใจเมื่อคืนพี่น้องว่า ว่าโอ้เพิ่นคงสิเปียกพ่อเฒ่าเพิ่นสิเปียก
มาตอบเที่ยงไงดีกว่า
มากับหมู่นะเพิ่นก็สิสนับสนุนเฮ็ดเป็นประเภทไม้ประเภทหยังซอยเด้อพี่น้องพอตอก
มาซอยแน่
อ่าเพิ่นว่ามันซอยแน่
เฮ้ยนู่น
บ่เห็นหุ่ง
เฮ็ดเฮ็ดเป็นอยู่ ชักกะทีมืดมุงอ่ะ
หลังสีเจ้าบ่มืดบ่
เฮ้ย
หลังสีเจ้ามืดบ่มุงอ่ะ
ชักกะทีมีอยู่
เออ เฮาสิมาตอกให้เฮาสิมานะ ตีไม้โค้งไม้ขึ้นแล้วตอก
ฮะ
เฮาสิตีไม้ให้แล้วตอกให้เจ้า ตอกเป็นโค้งให้เจ้าเพราะอันพ้นบ่พระ
เฮ้ยนู่น
เออเราบ่เห็นหุ่งเราก็เฒ่าแห้งเนาะพี่น้อง
มาซอยเนี่ยขนม
อืม
โคแค่
อืม
เขาได้บ่ทนเชียงคนก็ได้
อืม
ชักกะทีมุงโลดชักกะทีมีหลาย
ไปใต้ต้นพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี่อยู่ได้เมื่อคืนนี่
มากหมดหลังน่ะ แป้นปูก็มี
แม่นปูกับนี่ว่า
แก้ว ตัด
แล้วสิเอาพรมให้เจ้าอีกเด้อ
ฮะ
แล้วสิพาพรมให้เจ้าอีก
โดย
เป็นหนาว
อีโต้นบ่
พรมพรม
ฮะ
พรม
ใช่อีโต้น
พรมหูเพิ่นก็แบบยินเนาะเพราะเพิ่นก็เฒ่า
ให้อีโต้นหาคนมาให้ช่วยว่าเพิ่นหาอีโต้น
นี่ทำอะไร
อีโต้นมาแล้วบ่
อืม
นี่ทำอะไร
อีโต้นมาแล้วบ่
เศษให้เพื่อนนะยังมานะตีโค้งขึ้น พอให้เพิ่นลบคนลบหยังพี่น้องลบแดดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซอยเรือกันไปแหละพี่น้อง เพราะว่าเต้ๆก็ บ่มีปานใดดอกพี่น้องอยากใจอยากซอยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวหา บอกแล้ว
อันเพิ่นก็สิสนับสนุนพี่น้องเป็นเผากอกปะกั้ง ใจเพิ่นมาเพิ่นมักซอยเรือพี่น้อง พอได้เพิ่นลบฝนเนาะพี่น้อง ก็สิสนับสนุน ซอยกันเนี่ยพี่น้อง ไปเฮ็ดอันซอยเรือพ่อเฒ่านั่นแหละพี่น้องไปกับอันอ้ายเนาะอ้ายฮักก็ อ้ายฮัก แล้วก็หมู่เนาะไปซอยกันเนาะพี่น้อง อันน่ะ มีแบบอะ
สบายดีพี่น้อง
หมู่อะนะ เพิ่นสนับสนุนเป็นแบบอุปกรณ์เป็นเป็นไม้เป็นไม้เป็นผ้ากั้งเนาะ เขาจะได้อันเฮ็ดแบบตีโค้งขึ้นไปเนาะตีโค้งแบบเป็น คือตูบน้อยนะพี่น้องถ้าเฮ็ดใหญ่หลายก็บ่ได้เนาะเพราะว่าดินน่ะเป็นดินดินลัดเนาะพี่น้อง
มึงเว้าหยังก่อ เขาบ่ได้ยินดอก บ่ส่งมาก็อย่าคำเว้าเขียนเอา
ย้านผิดกฎหมาย
บ่ได้ยิน
แบบพอได้อันบังแดดบังฝนเนาะพี่น้องฝนยามฝนเนาะมื้อนี้ยามฝนแล้วช่วงนี้ก็เนาะพี่น้อง
รำคาญ
คืนนี้เพิ่นก็นอนตากฝนหมดคืนพี่น้องเป็นน่าสงสารพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็ กินข้าวแล้วก็สิอันไปเฮ็ดเนาะพี่น้อง บาดนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง เพิ่นก็นอนในตู้พี่น้อง นอนในตั้ง อันกับหมู่เนาะเพิ่นกำลังขนไม้มาพี่น้อง อันนั้น รถจากลายเนาะพี่น้อง รถจากลาย ฟ้าฝนก็เริ่มมาเลยพี่น้องเอ้ย จะได้พ่อเฒ่า จะได้
เฮ็ดบ่ไป
ไม่บ่ เพิ่นบ่เห็นไม้พี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลาย
เออ
ที่ไปใช้อยู่
ไม่เฮ็ดตู้ไปเจ้าแล้วเฮ็ดตูบกันฝนกันฝนให้เจ้าแล้ว
เฮ็ด
เฮ็ดตูบกันฝนให้เจ้าแล้ว
เฮ็ดตู้
เออตูบเพิ่นให้เจ้าตอกไม้ตอกหยังให้เจ้าแหละ
เฮ็ดไม่ได้บ่
เออเฮ็ดมื้อแล้ว
เฮ็ดตัวแล้ว
กินแล้วข้าวอ่ะมื้อนี้
ลูกเขา
ฮะ
เขายัง
นี่นะขัวไข่ขัวยังไง
ว่าจะไม่ เฮ็ดตัวแล้ว
เออ เมื่อคืนฝนตกแห้งบ่อยู่พี่
ฮะ
ฝนตกแห้งบ่อยู่พี่
ไม่ใช่ค่ะ
ฝนตกแห้งบ่เฒ่า
พอพอได้คืนที่
เออพอแล้วเพิ่นว่า
อืม
ตักตักอ้ายมันก็คนใหม่มานะครับหมู่พี่น้อง
โอ้ย
เป็นคนใหม่คนยังมาเลยพี่น้องมาต่อกับพ่อเฒ่าอีกแล้ว ลูกหลานสิมาซอยมาเฮ็ดอะนะกันแดดกันฝนให้อันนี้ไม้ แถวทางเนาะพี่น้องมันจาก รถลายเลย จากงั้นยังไง
มาเลยเนาะ ขึ้นเลย
สิมุ่งก่อน
เอ๊ะเอ๊ะดำ
แอบตำลัง อันก็ซื้อข้าวมาให้เพิ่นเนาะข้าว
อืม
ห่านห่านเขากินเต้ๆเองพี่น้อง พัดไม้เพิ่นกินเนาะข้าวข้าวเจ้ากับขัวไข่นะพี่น้อง ในการสิเริ่มดำเนินการเนาะเฮ็ดเนาะพี่น้อง บ่ เขาไล่ออกบ่นี่
ใช่
ไปไปนั่งนั่งถามเขาก่อนได้บ่ ออกไป
ให้เจ้าไฟฟ้า
เอาเอา ให้แม่แล้วนางสาว
อันนี้คือเจ้าไฟฟ้า
เออชาวบ้านว่าเป็นนางสาว
นี่เจ้าไฟฟ้าที่ ให้เจ้าไฟฟ้า
เออเจ้าทางเจ้าขาด เอออย่าไปอย่าไป
เพื่อนเด้อ
เออ เอาไปนางลงมานี่
นี่คือไฟฟ้า
เออแล้วก็ผ้าเลย แก๊สนางลงแล้วแก๊สว่า นางลง นางลง
โอ้ย
ตัวยาก เอาเอา เอา เอา ตัวยาก ได้อ้ายเพิ่นอ้ายหักเขาเพิ่นมาเฮ็ดซอยเนาะ
ไปเลยจะพอเอ้ย
มาด้วยจิตใจพี่น้องซอยเนาะ
อันนี้เพิ่นมาซอยเนาะ
จะได้ ตัวจิตตัวใจหอมให้หอมใจกันนะซอยเนาะ
นี่ผ้าห่มเขาเพิ่น
โอ้เปียกเบิดเนาะเปียกเบิด
มา โอเค
เอาเอาเซตี้เนาะตีโค้งสุด ก็ได้นะเอาผลที่เรา เป็นค่ายคือแบบ เออมาอย่าง โมเดิร์นโมเดิร์น ทางไทย ไม่
บัดนี้ก็เริ่มเริ่มเหมือนกันนะ ดำเนินการเลยเนาะพี่น้องตอกตอก เป็นโครงห่างเนาะพี่น้องโครงห่างขึ้น เอาขึ้นเทิงบ่ ให้ตอก แล้วก็ มีผ้าบัดเนาะ กันแดดกันฝน
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
ตอนนี้กำลังพากัน สร้างโครงห่างขึ้นเนาะพี่น้องเอาตอกเอาตอกแล้วก็เฮ็ดมุ้งบัดนี้เนาะมุ้งกับเพิ่นเนาะ
ทอดไว้ครับ เป็นน้ำทอดเป็นน้ำทอด
อยู่แถวทางนะพี่น้องรถจะหลายรถเที่ยวทางหลาย เป็นเหมือน วันเสาร์ วันนั้นราชการเนาะเพราะว่ารถจะหลายพี่น้อง อยู่แถววงเวียนไดโนเสาร์เนาะพี่น้องได้มากาย อยากซื้อของฝากซื้อของของของกินให้เพิ่นก็ได้นะพี่น้อง กายพอเฒ่าเพิ่นนอนพักอยู่นอกก่อนพี่น้องไง เพิ่นนอนถ่าอยู่นอกเพราะว่าก็ได้ มาซอยเพิ่นก็ดีอกดีใจพี่น้อง เพราะเพิ่นบ่ได้ตากฝนยามกลางคืนเนาะพี่น้อง
ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ยฝนใกล้สิแล้วแล้ว ฝนก็เริ่มมาพี่น้องเอ้ยเขียวมาเลยพี่น้อง ขึ้นมาแบบ
สุดเลยเนาะ
ขั้นตกก็ได้ตกลิ้นเลยพี่น้องว่ามีแห้งเด้ใกล้สิแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นใกล้สิแล้วแล้ว อันเพิ่นมาบริจาคเนาะเพิ่นใจดีเนาะพี่น้อง อืมเพิ่นมาซอยซอยเรือเป็นผ้าผ้าย่างเนาะพี่น้องเป็น
พอแล้วเนี่ย
พอได้มุงเนาะ ก็ขออวยพรให้เพิ่นได้อันสมสมปรารถนาทุกอย่างเนาะพี่น้องซอยเรือกันครั้งครั้งนี้เนาะพี่น้อง ดีอกดีใจเลยพี่น้องเลย อีต้นเพิ่นเพิ่นก็อีต้นนะพี่น้องฝนตกฝนทำเนาะผู้เฒ่าเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องอันหมู่เต้ๆซื้อให้เนาะทาแวดเนาะเพิ่นนะสนับสนุน เป็นไม้เป็นไม้เป็นผ้ากั้งเนาะเพิ่นสนับสนุนถือว่าเพิ่นก็มีน้ำ
พ่วงแงะ
น้ำจิตน้ำใจพี่น้อง
แรกแล้วพ่วงลง
เพิ่น คอยสนับสนุนพี่น้องเลย
ตรงนี้เนาะ พ่วงไว้หน่อยเลย
เพิ่น
ว่าเตะรถที่ว่าที่ว่า
ใกล้สิแล้วสมบูรณ์เลยพี่น้องสำสำเร็จสมบูรณ์เลยพี่น้องเออ
ยอดลงเลยว่ะเนาะ
เออ
รวมรวม ตัวแอกแล้วก็มาแอกกัน แล้วก็ไปงัด
ปรึกษากันพี่น้อง
เดี๋ยวมาได้เป็น
ได้ปรึกษากัน ไปเสร็จ
งัดได้อยู่ดี เพราะตอนนี้เขาจะยังตอบบอกคง และไอเดียไปอัดกันหรอ
พอเพิ่นลบพ้นลบแดดพี่น้องส่วนก็เป็นยามฝน อยากเห็นมันแล้วพี่น้องแล้วก็แล้วมือเลยพี่น้อง ฝนก็เริ่มขึ้นมาพี่น้องขึ้นคงตกลินเลยพี่น้องมันเข้าสู่สู่ฤดูฝนนะพี่น้อง บ้านนี้ก็แล้วสมบูรณ์เลยเนาะพี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นก็ขึ้นไปอยู่เนาะ
ว่าครับ มาที่ไว้
เป็นได้พ่อเฒ่าดีใจบ่
โดย
อันนี้เพิ่นดีใจเนาะพี่น้องน้ำตาจะกำหน่อยเนาะเมื่อคืนมันก็ตากฝนเมื่อคืนนี่มันตากฝน
จ้า ปืนไปเขาป่วยได้บืน
มันตากฝน
เฮ็ดไม่ได้บอกว่าถูกเขาบืน
แล้วก็หมู่เนาะ หมู่ช่วยเหลือกันเนี่ยมันช่วยเหลือจนแล้วเนาะมีแล้วเลยเด้อมีน้ำใจเนาะพี่น้อง
เอาสังกะสีมาใส่
แล้วก็อ้ายใหญ่เนาะอ้ายคำเนาะ
ฝามัน
แล้วเรียกแล้วแล้วเนาะ ขาดบ่ได้แมนผู้สนับสนุน เป็นไม้เป็นผ้าก้างเนาะแมนหมู่เต้ๆเองเนาะเพชรสวรรค์เนาะเพิ่น มีน้ำใจ ที่ประกอบส่วนซอยเนาะซอยเฮ็ดตูบเฮ็ดหยังพี่น้อง ขอให้เพิ่นเจริญเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยเนาะพี่น้อง ขอให้ครอบครัวมีความสุข มีความมันทางมีเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอสิได้ขอลาไปก่อนเนาะอย่าลืมอย่าลืมติดตามเต้เต้สวรรค์เขตนะเนาะพี่น้อง สบายดีบ๊ายบาย
อันเขาก็จะมาช่วยว่ะ